สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกิ่งก็จะพาเพื่อนๆมาชมดินที่กิ่งทดลองใช้ในการเพาะบอนสีนะคะ คือกิ่งลองใช้ดูแล้วปรากฏว่าได้ผลมากๆเลยค่ะ บอนสีไม่เน่าแล้วก็มีการงอกทุกชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ และนี่ก็เป็นชิ้นบอนสีนะคะที่กิ่งผ่าเอาไว้ค่ะ เป็นต้นมัฆวานรังสรรค์นะคะ พอดีต้นเริ่มโตแล้วก็หัวเริ่มใหญ่แล้วกิ่งก็เลยลองผ่าดูค่ะ ปรากฏว่าผ่าได้ตามจำนวนชิ้นตามภาพเลยค่ะ พอเราได้ชิ้นผ่าแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากนะคะ เอาไว้สัก 30 นาทีค่ะ พอแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้นำมาตากค่ะ ตากให้เขา มีความแบบหมาดๆนะคะ พอหมาดได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอามาลงกระปุกได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นชิ้นบอนสีมัฆวานรังสรรค์ต้นที่เพื่อนๆเห็นจากในภาพเมื่อกี้นะคะ พอระยะเวลาผ่านไป1เดือนนะคะ ต้นบอนสีของเราก็เริ่มมีการงอกออกมาแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่า ต้นเนี่ยเริ่มโผล่ออกมาแล้ว แล้วก็ มีรากออกมาเกือบทุกชิ้นเลยค่ะ ชิ้นบอนสีไม่มีการเน่าใดๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะดินแบบนี้นะคะ กิ่งเพิ่งทดลองใช้นะคะ โดยการใช้ดินเพอร์ไลซ์ค่ะ มันดีตรงที่ว่าบอนสีของเรานะคะ ก็จะมีการงอกทุกชิ้น แล้วก็เห็นไหมคะ รากก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เริ่มมีการคลายใบออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นกระปุก1เดือนนะคะ นี่ค่ะ หัวเริ่มโผล่ออกมาแล้ว เป็นต้นน้อยๆ ในระยะเวลา1เดือน ค่ะ สำหรับดินที่กิ่งใช้ในการเพาะบอนสีนะคะ คือกิ่งลองเอาทรายนะคะ เพื่อนๆใช้ทรายหยาบหรือว่าทรายละเอียดก็ได้นะคะ รองไว้ข้างล่าง ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาทรายใส่ลงไปค่ะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำนะคะ เข้าไปให้มันชุ่มๆนะคะ ให้มันมีความชื้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ชั้นที่ 2 กิ่งใช้ดินเพอร์ไลท์ค่ะ เป็นดินสีขาวๆแบบนี้เลย ใส่เพอร์ไลท์โรยรอบไว้ข้างบนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความโปร่งค่ะ ถ้าบอนสีของเรานะคะ ใส่เข้าไปข้างในเนาะ เวลารากเขาโผล่ออกมาค่ะ รากเขาก็จะเดินดีค่ะ เพราะว่ามีความโปร่ง เพื่อนๆก็ พรมน้ำนะคะ ให้มันหมาดๆนะคะ ก็คือให้มีความชื้นในกระปุกนะคะ พูดง่ายๆ พอดินเราได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้ปิดฝาได้เลยค่ะ แค่นี้เลยค่ะ พอดินเราพร้อมใช่ไหมคะ เราก็ใส่บอนสีของเราเข้าไปเรียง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 ให้เป็นระเบียบนะคะ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บอนสีของเราก็จะงอกออกมาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้งอกทุกชิ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีชิ้นที่เน่าเลย เพื่อนๆสามารถนำไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าใครที่ อาจจะลองฝึกผ่าบอนสีใหม่ๆใช่ไหมคะ อาจจะ เอ๊ะ ผ่าแล้วชิ้นบอนสีของเราอาจจะเน่าหรือว่าอาจจะขึ้นรานะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีเดียวกันกับกิ่งได้เลยนะคะ รับรองค่ะว่าวิธีนี้บอนสีไม่เน่าค่ะ แล้วก็มีการงอก 100% ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นชิ้นบอนสีของเรา ในระยะเวลา 1 เดือนเต็มๆเลยค่ะ 1 เดือนพอดีเป๊ะๆ อันนี้ก็คือมาเปิดกระปุกให้เพื่อนๆชมนะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกผ่านะคะ แล้วก็ต้องการให้บอนสีของเรางอกเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิ่งก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครนะคะ มีไอเดียหรือว่ามีเทคนิคในการที่จะทำให้บอนสีงอกเร็ว แล้วก็ งอก 100% ที่เป็นวิธีอื่นนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ เผื่ออาจจะเป็นประโยชน์สำหรับ นักเลี้ยงบอนสีมือใหม่ นำไปใช้หรือว่านำไปประยุกต์ใช้ตามได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ